สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสียงพามาชมเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับพี่น้อง ข้าวก็เริ่มถอกแล้วครับ ถอกพอเกี่ยวแล้วครับ ข้าวรอก็ถอกพอเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง เกี่ยวบ่ทันได้ครับ ฝนตกดีครับพี่น้อง ต้องรอให้ฝนเซาซะก่อนครับ จั่งสิเกี่ยวครับพี่น้อง ก็ประมาณ 4 ไร่นะครับ ข้าวดอครับ ข้าวเหนียวเฮาก็ถอกกะมานนะครับ นี่ครับพี่น้อง อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แดดแป๊บเดียวก็ครึ้มมาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ข้าวเหนียวดำ ลำใหม่ก็มีครับพี่น้อง น้ำหลายครับ ข้าวดอที่ถอกนี่ก็นาหว่านครับ พาพี่น้องมาชมไฮ่ชมนาครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮา เบิ่งธรรมชาติครับ ข้าวเหนียวครับ ถอกแล้วครับ นาหว่านครับ หว่านแต่หัวปีก็สิถอกครับ ถอกใบเหลืองนะครับพี่น้อง